สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจีน่าโดนอีกแล้วเจอแซะตีสนิทเบลล่าราณีแฟนๆห่วงประวัติศาสตร์ซ้ำรอยทอย-มุกงานเข้าอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับจีน่า The Face เพราะตั้งแต่เปิดตัวคบหากับทอยปฐมพงศ์ก็มักจะโดนดราม่าคอมเมนต์แซะจากชาวเน็ตในโลกโซเชียลอยู่บ่อยๆเนื่องจากเจ้าตัวนั้นก็สนิทกับมุกวรณิตอดีตแฟนสาวของทอยทำให้คนมองว่าจีน่ามาเป็นมือที่3ของคู่นี้แถมจีน่าก็เพิ่งจะโดนชาวเน็ตแซะว่าไม่สวยไม่เหมาะสมกับทอยมาหมาดๆล่าสุดวันที่6มกราคมจีน่าโดนอีกเมื่อเธอเข้าไปคอมเมนต์ใน IG ของนางเอกสาวสุดฮอตเบลล่าราณีที่ลงภาพคู่กับรถบ้านโดยมีแฟนหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นคนถ่ายให้โดยเบลล่าได้ติดแท็กเช็คอินว่าสี่แยกดาวอังคารกำลังนั่งยานกลับดาวพลูโตแล้วจีน่าเอาจุดเช็คอินมาแซวว่าแวะโลกหน่อยไหมซึ่งเป็นเหตุให้เจอทัวร์ลงโดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์แซะจีน่าว่าสนิทสนมเม้นไปทั่วเลยนะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเกาะเก่งนะคะน้องเดอะเฟสมองรีไซเคิลคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารับบทนางสนิทเลื่อนไป IG ใครก็เจอแต่คอมเมนต์ของนางซึ่งบางรายก็แอบหวงเวียแทนสาวเบลล่าเพราะหวั่นจะซ้ำรอยเหมือนกับประเด็นคู่อดีตคนเคยรักอย่างทอย-มุกอีกด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตอีกฝั่งรีบเข้ามาตอบโต้แทนว่าจีน่าและเบลล่านั้นรู้จักและสนิทกันอยู่แล้วจะเข้ามาคอมเมนต์พูดหรือแซวกันก็ไม่แปลกอีกอย่างคือเวียนั้นรักเดียวใจเดียวมั่นคงไม่วอกแวกอย่างแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ